เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
นายกรัฐมนตรีโพสต์เฟซบุ๊กภาพรวมปริมาณน้ำอยู่ในระดับทรงตัวไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเหมือนปี 2554 พร้อมย้ำรัฐบาลเตรียมแผนเผชิญเหตุรับมือสถานการณ์น้ำอย่างเป็นระบบ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยบอกว่าหลังลงพื้นที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำโดยเฉพาะที่มาจากภาคเหนือและอาจส่งผลกระทบต่อภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครซึ่งได้รับข้อมูลว่าปัจจัยสำคัญของปริมาณน้ำในช่วงนี้มาจากพายุ2ลูกที่เพิ่งผ่านพ้นไปส่งผลกระทบในบางพื้นที่แต่ในภาพรวมปริมาณน้ำยังอยู่ในระดับทรงตัวจากการประเมินของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสถานการณ์น้ำในปีนี้ไม่น่าเป็นห่วงเหมือนปี 2554 แต่อย่างไรก็ตามได้สั่งการให้เฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องจนหมดหน้าฝนโดยให้หน่วยงานเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์จุดเสี่ยงต่างๆอย่างเต็มที่ตามแผนเผชิญเหตุโดยคำนึงเสมอว่านอกจากการระบายน้ำลงทะเลเพื่อป้องกันน้ำท่วมแล้วก็ต้องคำนวณการเก็บกักน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งด้วยพร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรียังยืนยันด้วยค่ะว่ารัฐบาลมีแผนรับมือสถานการณ์น้ำอย่างเป็นระบบในแต่ละลุ่มน้ำแต่ละภูมิภาคในช่วงของมรสุมของทุกๆปี ตั้งแต่ระบบติดตามระดับน้ำพร้อมทั้งพยากรณ์ปริมาณน้ำล่วงหน้าซึ่งจะกำหนดเกณฑ์ปลอดภัยเกณฑ์ตัดสินใจเพิ่มการระบายน้ำในแต่ละจุดแต่ละพื้นที่โดยการคำนวณผลกระทบล่วงหน้าการเตรียมพื้นที่รองรับน้ำมีหน่วยงานมีผู้รับผิดชอบตามระดับผลกระทบมีอนุกรรมการและกรรมการกำกับติดตามดูแลมีขั้นตอนการปฏิบัติที่ชัดเจนรวมทั้งมีแผนเผชิญเหตุแยกเป็นพื้นที่และภาพรวมระบบและช่องทางการสื่อสารแจ้งเตือนภัยการเตรียมพื้นที่อพยพและพื้นที่ปลอดภัยเป็นต้นทั้งนี้ขอให้ประชาชนมั่นใจในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำแบบบูรณาการที่รัฐบาลได้วางแผนไว้และขอความร่วมมือในการอุปโภคบริโภคอย่างสมดุลพื้นที่เพาะปลูกก็จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้สอดคล้องกับทรัพยากรน้ำและสอดคล้องกับความต้องการของตลาดตามนโยบายตลาดนำการผลิตด้วยซึ่งรัฐบาลพร้อมที่จะเข้าไปส่งเสริมและสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงต่างๆตั้งแต่ต้นทางกลางทางปลายทางเพื่อความยั่งยืนของทรัพยากรน้ำของประเทศ ต่อกันที่สภาเตรียมลงมติวาระแรกพรบป้องกันปราบปรามการทรมานพร้อมพิจารณากระทู้ถามสดทั้งความคืบหน้าคดีของบอสและปัญหาราคาลำไยที่ตกต่ำการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้ค่ะหลังการปรึกษาหารือปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ต่างๆแล้วเตรียมลงมติรับหลักการร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายที่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอพร้อมกับอีก3ฉบับหลังเปิดให้สมาชิกอภิปรายกันอย่างกว้างขวางเมื่อวานนี้จากนั้นที่ประชุมมีวาระการพิจารณากระทู้ถามค่ะโดยมีกระทู้ถามสดด้วยวาจากระทู้ถามทั่วไปและกระทู้แยกเฉพาะที่น่าสนใจหลายเรื่องเช่นเรื่องการแก้ปัญหาการจัดตั้งวิทยาลัยอาชีวศึกษาระดับอำเภอที่อำเภอกุสุมานอำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนคร เรื่องขอให้ติดตามความคืบหน้าและการดำเนินการกับผู้กระทำผิดคดีนายวรยุทธ์อยู่วิทยา เรื่องความเหลื่อมล้ำของค่าเหรียญรางวัลและสวัสดิการของนักกีฬาคนพิการและเรื่องปัญหาราคาลำไยที่ตกต่ำนอกจากนี้ยังมีวาระรับทราบต่างๆเช่นการรับทราบรายงานผลการปฏิบัติงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติประจำปีงบประมาณ 2563 รับทราบรายงานผู้ตรวจการแผ่นดินประจำปี 2563 รับทราบรายงานผลประเมินสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนของประเทศไทยปี 2563 ปิดท้ายกันที่สถานการณ์โควิด -19 ทั่วโลกค่ะ ป่วยเพิ่มมาอีกประมาณ 561,430 ราย ทำให้มีผู้ป่วยสะสมทั่วโลกไปแล้ว 227.2 ล้านราย เว็บไซต์ Worldometer รายงานสถานการณ์โควิด -19 ประจำวันที่ 16 กันยายน 2564 ช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยค่ะ ตอนนี้พบการติดเชื้อทั่วโลกไปแล้ว 227,220,753 ราย เพิ่มขึ้น 561,430 ราย เสียชีวิตไป 4,672,322 ราย เพิ่มขึ้น 10,144 ราย รักษาหายไปแล้ว 203,908,159 ราย โดยประเทศที่พบการติดเชื้อมากที่สุดตอนนี้ยังคงเป็นสหรัฐอเมริกาค่ะ ติดเชื้อไป 42,479,780 ราย วันเดียวเพิ่มขึ้นถึง 164,438 ราย และเสียชีวิตไปแล้ว 684,987 รายค่ะ ส่วนอินเดียติดเชื้อ 33,345,873 ราย เพิ่มขึ้น 30,361 ราย เสียชีวิต 443,960 ราย และบราซิลติดเชื้อ 21,034,610 ราย เพิ่มขึ้น 14,780 ราย และเสียชีวิต 588,640 รายค่ะ ส่วนประเทศไทยก็อยู่ลำดับที่ 29 ของโลก จบการเสนอข่าว 10:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.